สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และ Facebook นะครับ อยู่กับผมยิ่งเจริญ Channel นะครับ ขออนุญาตฝากเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้จำง่ายก็คือ ชื่อเดิมนะครับ เจริญชัย กุดดู่ครับ เป็นที่พี่น้อง ทางกุดดู่รู้จักเป็นอย่างดีนะครับ อยู่กับผมเจริญชัย กุดดู่ครับ มื้อนี้เข้ามาตามติดชีวิตแมคโครนะครับ ของป๋าเพิ่นครับ เป็นทีมงาน อ่าอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ โอ้ ป๋าเราขับแบบโหดๆเลยครับ เป็นรุ่นโกเบโก้นะครับ สองร้อยขีดแปดนะครับ เป็นหัวเก๋งเปิดประทุนนะครับ ทีมงานของ ป๋าเพิ่นนะครับ เป็นรุ่นเปิดประทุนครับ ทำงานถมดินหลังขั้นคู่ฝายนะครับ เสริมขั้นคู่ฝายครับ มาตามติดชีวิตแมคโครให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ครับการทำงานในหน้าฝนครับ โอ้ป๋าเรายังเทเลยครับ เป็นรถแมคโครที่หาได้เบิ่งได้ยากนะครับ เป็นรุ่นเปิดประทุนครับ โอ้หินหลายครับพี่น้อง ฝากพี่น้องในด้วยครับสำหรับช่องใหม่นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อจากยิ่งเจริญนะครับยิ่งเจริญ Channel มาเป็นเจริญชัย กุดดู่นะครับให้พี่น้องได้ จดจำกันได้ง่ายนะครับ โอ้ป๋าเรายังโหดเลยครับ ผมมาตามติดชีวิตของแมคโครนะครับให้พี่น้องในเบิงคือเก่าครับ ทีมงานเพิ่นแต่งขั้นคู่ฝายนะครับเสริมขั้นคู่ฝายนะครับ อยู่กับโคเบโก้สองร้อยขีดแปดรุ่นซุปเปอร์นะครับ เก๋งเปิดประทุนครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับ โอ้ป๋าเราฝีมืออีหลีครับ เร็วบ่ครับพี่น้อง จวดจาดเลยครับสำหรับโกเบโก้สองร้อยรุ่นแปดครับ ฝากพี่น้องคนค้าซับตะไคร้ยังเช่นเดิมนะครับกับทีมงานเจริญชัยกุดดูครับ ฝากกดติดตามในด้วยครับพี่น้อง สำหรับการเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ของผมนะครับเป็นเจริญชัยกุดดูนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ